สวัสดีครับ เอฟซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก แน่ๆๆ อ้าว บัดทีนี้ติ บัดทีนี้มาปู่ขุนหาญ พ่อทองเดิมคนแหล่ บัดทีนี้มาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับเนาะ มาเป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขุนหาญ ประตูนี่เปิด คือเปิดบ่มีคนอยู่ แต่ว่าประตูเปิดแล้วครับเนาะ เอา บัดทีนี้ปู่ เที่ยวนี้คือเปิดประตูไว้ คือจะได้นอนะครับเนาะ ไป ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปพร้อมกันกับพ่อทองเดิมคนแหล่ ลมกับธรรมดาเลยนะครับ หนาวนะครับเนาะ หน้าหนาวคู่มื้อนี่ พ่อทองแหล่ก็ใส่เสื้อมาสองชั้นพุ้น ไป เจ้า เตรียมลงจากรถ ครับ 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 ปาด ลมหนาวเด้อท่านผู้ชม มาบัดทีนี้เป็นโค้งสุดท้าย มาปู่ขุนหาญให้เบิ่งคักๆ ว่าจังได มื้อนี้คือว่ามีกิริยาตอบรับพ่อทองเดิมคนแหล่หนอ มาโค้งสุดท้ายเด้อนี่ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน นะครับเนาะ ไป ท่านผู้ชม เงียบสงัด หนาว บัดทีนี้ประตูก็ยุ่งซี่ละ เปิด คือจังมีคนมาใหม่ๆ หรือว่าออกไปใหม่ ผมก็บ่ฮู้นะครับนะ ไป จอดรถปั๊บ ประตูก็เปิดยุ่งซี่ตาไหนแล้วล่ะ ไป ค่อยว่ากัน เปิดต้อนรับพ่อทองเดิมคนแหล่เด้อนี่ ท่านผู้ชม นะครับเนาะ เปิดไว้ท่านะ เอ้ย หมู่เจ้า ไป ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อ เอาแล้ว เฮือนี่ เอาแล้ว พ่อทองแหล่ บัดทีนี้ครับท่านผู้ชม ปิดประตูลัดพ่อทองเดิมคนแหล่อีกแล้ว ปู่ขุนหาญ เที่ยวก่อนเปิดลัด เที่ยวนี้ปิดลับครับ มึงหานี่ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเอาโน่นอันนี้ค่อยก่อน ว้าว ตาย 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 ขอโทษครับนะ เดี๋ยว ไฟค่อยละ หาไฟค่อยก่อน อุ้ยเจ้า สั่น ท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวก่อน ไปเปิดแฟลชก่อน เฮ้ย มา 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 ไฟข่อยนี่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกัน ประตูติดลับพ่อทองแหล่คนเดิม ปิดลัดเลย มาเที่ยวนี้ประตูเปิดตอนไหนท่านผู้ชม คักบ่บัดทีนี้ ไปขอโค้งสุดท้ายก็ได้ปู่นะครับเนาะ ปิดประตู เป็นไดเนาะบัดทีนี้งวดนี้ งวดนี้เดี๋ยวก่อน งวดที่ 5 เนาะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่ 5 ของปู่ขุนหาญ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม นี่นะครับนะ 16 ธันวาคมนี่ มาว่ากันคักๆ ไป ย่างไปเลย พ่อทองเดิมคนแหล่ ปิดประตูลัดเจ้าพระนามหัน บ่เป็นหยัง เพิ่นทักทายซื่อดอก ปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ นี่แหละครับนะ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ไป มือหนึ่งถือกระเป๋า ไฟข่อยก็ดีพิทะแลอยู่นี่ ไป ท่านผู้ชม มือหานี่ ป๊ เปิดประตูลัดพ่อทองแหล่ ไป ขออนุญาตบาดคำเนาะครับเนาะ ปิดประตู โอ้ เปิดประตูเปิดอยู่แล้ว มาที่นี่จะได้ยังว่าปิดลัดพ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม ไป จังว่ากันก็นะเฮา โอ้ย ไปขอคักๆ เลย มาไวเคมไว พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ ไป อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้าเนาะครับเนาะ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาหาปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ มาหาปู่ขุนหาญคักๆ เที่ยวนี้ล่ะเป็นโค้งสุดท้าย เอ๊ะ สิตั้งกล้องวิธีใดนอ ตั้งกล้องประตูบ่คือจังใดนอ เอาก็ตั้งกล้องหันมาประตูซะ ให้เพิ่นฮู้ว่าไผเป็นไผ ว่าเปิดประตูอาสาวาไว้ อันนี้ผมเปิดไว้ได้นี่ ว่าเพิ่นสิปิดบ่ คือจังใดนอ เอ้า ค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยตั้งห้วยไร่ก่อน นี่ละ ประตูก็เปิดอาสาวาไว้ซั่นละ เพิ่นสิทักทายบ่นอนั่น นั่นละประตูเบิ่ง เอ้า โอ้ย ผู้ชม มาจอดอยู่ตั้งโดนเด้ มาเบิ่งเพิ่นว่า บ่ได้แท้เปิดลับอีหลีเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยว มา ไปตั้งกล้องก่อน มา ท่านผู้ชม ไปที่นี่ ไปว่ากันคักๆ กันนะ ว่าเพิ่นสิให้จังไดบ่ให้จังได ปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ เจ้า เดี๋ยว ขออภัยครับ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก บัดที่นี่มาโค้งสุดท้าย พ่อทองแหล่นอนบ่หลับคือเก่า เป็นงวดที่ 5 โค้งสุดท้ายของงวดที่ 5 ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาตลอด ท่านผู้ชม เพิ่นว่าสิให้ว่า 10 งวด หมู่เจ้าเห็นดีเห็นงามนำบ่ ปู่ขุนหาญเพิ่นว่านะครับเนาะ ปู่ เอาอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 5 ปู่ขุนหาญ ฟังผมเว้านะครับนะ งวดผมขอเป็นงวดที่ 5 พาเอฟซีเพิ่นมา ให้เพิ่นได้ติดต่อกันโลด ผ่านมาตลอด ขอขอบคุณ งวดที่ผ่านมา สี่งวดที่ผ่านมา งวดที่ 4 เพิ่นให้เข้าถึงเลขเซียมซี เข้าถึงเลขธูป เลขเซียมซีนี่คือกล้องผมตัดก่อน เลขเซียมซีนี่เพราะว่าผมเห็นสองอัน 531 หรือ 534 นี่พ่อทองแหล่เห็นงวดที่ผ่านมา 1 ธันวา มาที่นี่ ปู่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 จัดให้เอฟซีพ่อทองแหล่คักๆ ให้เพิ่นได้กับปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นบุญบารมีสูง ใจดีใจงาม ให้เอฟซีผู้ข้ามอบเป็นของขวัญปีใหม่โค้งสุดท้ายให้เพิ่นคักๆ เนาะครับเนาะ จัดหนักให้เอฟซีพ่อทองแหล่ได้มีรอยยิ้มทั่วหน้าทั่วตากัน กลับบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พี่น้องป้องปาย มีความสุขอย่างคักเลยเนาะครับผู้ชม มาว่ากันใหม่กันนะ งวดโค้งสุดท้ายนี่ เนาะครับเนาะ แล้วเจ้า เนี่ยอยู่ ขออนุญาต ข่อยรู้สึกว่าข่อยฮ้อน ฮ้อนตัวแปดสั้นผมจะใส่เสื้อแม่นอยู่ ขออนุญาตวางนี่ก่อนนะครับเด้อ มา มากราบมาไหว้ปู่คักๆ กันนะ พ่อทองแหล่เอามาถวายปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้าเนาะครับเนาะ มาดีมางาม ศิลปินเดียวคือเก่า พ่อทองแหล่คนเดิม 10 บ้านซาห้าบ้านลือของปู่ขุนหาญ เคยพ่อทองแหล่นอนหลับติเนาะครับเนาะ ให้คักให้แน่ปานนี้ โอ้ย หมู่เจ้า ผมเจ้าสิร้องเพลงหยังเนาะครับเนาะ ไฟข่อย ว่าลืมไฟเด้อ มีปูอยู่บ่ ขออนุญาตบอกคำ มีอยู่มั้ง มา จุดเทียนถวายทุกคน ห่วย ห่วย ข่อยเป็นบ้าติ เป็นจังไดนี่ โอ้ นี่ โอ้ย พี่บ้า เอา ปู่ขุนหาญ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้าแล้วครับเนาะ อย่าตื่นอย่าท้วง ผมมาดีมางามแล้วครับเนาะ โอ้ บุกกับปักคือที่บ้านเลยนี่ เดี๋ยวเหลือมือไปค้ำไฟไปห่อนกับ นะ มาที่นี่ ไปจุดธูปจุด มาบอกกล่าวเพิ่นคักๆ ให้หมู่เจ้าได้ฮู้ไปว่า บัดที่นี่เป็นงวดสุดท้าย โอ้ บ่เป็นบ้าติ งวดที่สาม โอ้ งวดที่ห้า โอ้ย เจ้าก็ได้ ผมก็ดีครึ่งทาง งวดที่ห้านี่ปู่ ครึ่งทางนะครับ งวดที่ห้านี่ถือว่าครึ่งทางนะครับ นะ จัดให้มันครึ่งทางให้ได้ ไปถึงฝั่งที่พ่อทองแหล่เอ่ยขอ ว่าปู่ขุนหาญนี่สิให้ 10 งวดติดต่อกัน มันสิเป็นไปตามปากพ่อทองแหล่คนเดิมบ่ นะครับเนาะปู่ อย่าให้ผมเสียเป็นจากอายนะครับนะ อย่าให้ผมจากอายนะครับนะ มาปู่ขุนหาญลูกในบ้านว่าในสวนนี่ ผมเว้าจังไดก็คือจังซั่นโลดเนาะ ปู่ ฮักจังคักได้นี่ บ่ซั่นผมบ่เป็นมาขอให้เพิ่นคักๆ ได้ พ่อทองแหล่คนเดิม ปู่ขุนหาญนี่ เพิ่นฮักพ่อทองแหล่ครับ คันพ่อทองแหล่มายามใดที่ท่านผู้ชม หมู่เจ้าก็เห็นมาแล้ว ว่าเป็นจังได ระหว่างปู่ขุนหาญกับพ่อทองแหล่นี่ ทีมงานหนุ่มอามคนเดิมเนาะครับเนาะ มาที่นี่ มาว่ากันคักๆ มาบอกมากล่าวพร้อม ผมพ่อทองแหล่คนเดิม โค้งสุดท้ายของปู่ขุนหาญ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ให้เพิ่นจัดให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้หมู่เจ้าคักๆ เนาะครับเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าไซ มื้อนี้ผม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีทั่วโลกมาขอโชคขอลาภเป็นโค้งสุดท้าย แล้วก็ขอขอบคุณปู่ วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ขอขอบคุณปู่เป็นอย่างสูงสุดที่ให้โชคลาภ มอบให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เป็นเลขเซียมซีกับเลขธูปสองช็อตเลย บัดทีนี้ผู้ข้ามาของวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ขอปู่โปรดประทานเลขท้ายรางวัลใหญ่ ผู้ข้าก็สิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีคือเก่า เขย่าสามตัวสองตัว หลังจากนั้นก็สิมาขอเชิญปู่ <coughs> ขออภัยครับ ขอเชิญปู่มาหยิบเลขธูป ผมผู้ข้าสิจุดให้เบิ่งคักๆ เป็นงวดที่ 5 ของปู่ขุนหาญ เคิ่งทางแล้วปู่ จัดให้ผู้ข้าตามที่พ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านว่าในสวนของปู่ นี่ละ บักว่าเป็นบักที่ว่าปู่จะเฝ้าเขี้ยวหมาก แล้วก็น้องมาหาปู่แล้ว น้องมารับคิดฮอดคิดถึงปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ งวดนี้ ผมคิดในใจว่าหวังว่าปู่ขุนหาญสิให้โชคให้ลาภกับมอบโชคลาภให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมคือเก่าเนาะครับเนาะ ต่อเป็นงวดที่ 5 ก็ปังๆ ไปโลด อย่าให้เพิ่นไปกลับหน้ากลับหลัง สิให้เป็นเลขธูปหรือเลขเซียมซีสามตัวและสองตัว หรือสิเป็นจังใดก็แล้วแต่อัธยาศัยของปู่ขุนหาญ ผมหวังว่าปู่ขุนหาญสิประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้แก่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คือเก่าอย่างคักปังๆ ผมมั่นใจปู่ทองหาญต้องประทานให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมตามที่ผมพาเพิ่นมาขอ สาธุ มาปู่ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มา หยิบเลขธูปเป็นงวดที่ 5 ให้เพิ่นเบิ่งครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับเนาะ <coughs> นี่แหละครับ อยู่ในนี่แหละปู่ จานไว้เพิ่นเบิ่งคักๆ โลดกันนะ เอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิมนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นได้โชคได้ลาภใหญ่คักๆ ถึงรางวัลใหญ่เป็นเศรษฐีใหม่นี่แหม ฮะนี่ ให้หมุนเข้าให้หมุนออก อาปู่ ขอเชิญลงจากบัลลังก์มา หยิบเลขธูปให้ผู้ข้าหนึ่ง เป็นงวดที่ 5 ของปู่ขุนหาญ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 เอามาให้เอฟซีของผู้ข้าได้โชคได้ลาภใหญ่คักๆ กันนะเนาะครับเนาะ เลขเซียมซีมีสามตัว เอา ขออันเดียวครับ เห็นเป็นเบิ่งคักๆ มีแต่ปู่ขุนหาญแต่ละฮู้เนาะครับเนาะ ว่า 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 อยู่ในนี้ละ มีแต่ปู่ขุนหาญ เอา ขอเชิญปู่ครับ พิจารณา เรียกเอาโลด ปังๆ นี่ ปั๊บ อย่างคักอย่างไว โยนใส่ตักคือเก่า คันรับใส่ตักผู้เจ้าระวังไว้เลย ตักอย่างเดียวปู่ขุนหาญนี่นะครับเนาะ ผู้ลางคนว่าแม่น เดี๋ยวจะเอาไว้ใกล้ตัก ก็จังนะครับ ผมคิดว่าซั่นนะ เนาะครับเนาะ บ่ จุดพร้อมกันเบิ่งคักๆ กันนะหมู่เจ้า ไผเป็นไผก็สิเพิ่นสิได้ให้ฮู้นะ ปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ เอ๊ะ คือบ่เห็นฮูปอีหยังเนาะ อ๋อ ธูปตัวนี้เนี่ย คือเป็นเดี๋ยวบ่เห็นอีหยังเลยซะเบิ่ง เดี๋ยวปู่ขุนหาญเพิ่นสิเฉลยเองดอกเนาะครับเนาะ เพิ่นสิเฉลยให้หมู่เจ้าเบิ่งดอก เพราะตั้งแต่เจ้าบ่เห็นหยังแล้วตาเจ้าก็บ่ดี แม่นมีตัวเลขเจ้าก็บ่เห็นเด้พ่อใหญ่นี่ พิจารณาตาเจ้าเด้อ ว่าแล้ว ครับ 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 หาลางเทื่อก็แจ้งจ่างป่าง หาลางเทื่อก็เป็นบ่ฟังเป็นแฟงไป อ่ะ บ่ว่ากัน สัตว์แน่บ่สัตว์แน่ก็อาศัยว่าหมู่เจ้านี่ล่ะ มาบอกพ่อทองเดิมคนแรกนะครับเนาะ ส่วนก็จะมากินตัว หมู่เจ้าก็ได้นะครับเนาะ ก็พ่อทองแหล่ คือว่าซั่น จักแล้วเจ้าข่อยสิเว้าหยังเนาะ คือว่าฮือไปตัวเนาะ เดี๋ยว จุดเบิ่งแล้วก็จุดแล้วก็บ่ที่นี่เป็นหน้าที่ โอ้เนาะ หาอันผมก้มจุดเลขธูปจังซี่เนาะ มีคนมาสุกข้างหลังผมเนาะ โอ้ย โรคอาลาดเด้ คันท่านี่ นี่เดี๋ยวเสียบ่ได้ เอ้อ มีรถมา เดี๋ยวจะว่ากัน ว่าผู้ใด หมู่เจ้าก็สิได้เห็น เพิ่นมาก็สิมาหาพ่อทองแหล่นี่แหละ ผู้ใด เพิ่นสิมานี่แหละ หาสิเพิ่นมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญนะครับเนาะ มา เดี๋ยวก่อนสิมาไกลผมกินน้ำจักคราว ทุกเที่ยวเด้อพ่อใหญ่นี่ ตอนแล้วข่อยมาหิวตอนนี้เด้นะครับเนาะ ขออนุญาตมาค่ำนะครับเนาะ ท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ ผมก็เลยว่าคนมา เพิ่นบ่ทันจอดรถจ้อย ประตูปิด เห็นบ่ครับ ต่อหน้าต่อตา รถเพิ่นมาก็อยู่ส่วนเพิ่น แต่ว่าผมขอก็อยู่ส่วนของผม เห็นบ่ครับ เห็นพร้อมกันนะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่แหละครับ ปู่ขุนหาญ นี่แหละครับเนาะ คันเป็นพ่อทองแหล่มานี่ เพิ่นจัดการ เพิ่นก็จัด เพิ่นบ่ได้ไปสนใจว่าผู้ใดสิอยู่ มาเห็นมือบ่เห็น มันนั่นแหละครับ ปู่ขุนหาญ ระหว่างปู่ขุนหาญกับพ่อทองแหล่เด้ เออ นะครับเนาะ ปู่ กินน้ำก่อนครับนี่ เดี๋ยวบัดที่นี่ ขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูป โอ้ เซียมซี เป็นไงฮานี่ว่าผิดครับ ครับ เลขเซียมซีสามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 มาวางกันคักๆ หมู่เจ้าเบิ่งคักๆ เด้อ ปู่ จานมันเบิ่งคักๆ มันเป็นหยัง หมู่ว่าไผเป็นไผคักๆ โอ้ โรงเรียนก็จะคัก อ่ะ สิขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มา ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเซียมซีให้เอฟซี พ่อทองแหล่ผู้เพิ่นกำลังชมอยู่ เลขเซียมซีสามตัวและสองตัว หลังจากนี้ผมสิเขย่าขอปู่ ให้เชิญปู่ลงจากบัลลังก์มา หยิบ <coughs> เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวก่อน หลังจากหยิบเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้ผมแล้ว ผมก็สิขอเชิญปู่หยิบสองตัวข้างล่าง นี่ครับเนาะ เพื่อนี่ที่คือผมมาขอพอดีแหละครับ ดลดันมาหาปู่ขุนหาญลำบากลำบน ฟ้าฝนหน้าฝนสิแล้งน้ำสิท่วมก็ซ่างมัน เอ้า ขอเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มา หยิบเลขท้ายให้ผู้ข้ารางวัลที่ 1 ไม้แรกก่อน เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 ปู่จัดนะครับ เอ้า แน่งแน่งโยนใส่ตักเลยใบแรกอะผู้เจ้าอะ เอ้ย นัมเบอร์วัน หมายเลข 1 ครับ หมายเลข 1 โยนใส่ตักบ่ต้องแล หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เนาะครับเนาะ ปู่จัดหนักครับ บัดทีนี้ต่อจากหมายเลข 1 มาท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งได้ อ่ะ ปู่ขุนหาญครับ บัดทีนี้ต่อจากหมายเลข 1 มา เลขสามตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 นี่แหละ รางวัลใหญ่นี่แหละเนาะครับเนาะ หมายที่สองต่อจากหมายเลข 1 มา เชิญครับท่าน เอ้า นั่งนั่งนั่ง หมายที่สองต่อจากหมายเลข 1 มา หมายเลข อะไรล่ะ คือบริษัท <laughs> 5 ครับ หมายเลข 5 ร่วมกัน 1515 นี่คือปู่ขุนหาญจัดให้พ่อทองแหล่คนเดิม ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า เนาะครับเนาะ ปู่ บัดที่นี่สิ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เป็นเลขตัดสิน อ้าว ตัวตัดสินต่อจาก 15 มา ตัวที่สาม รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ปังปัง ว่างปุ๊บเลยปั๊บ ว่างปั๊บเลยปุ๊บ หมายที่สามต่อจาก 15 มา เจอกัน เอ้า นั่งนั่ง หมายที่ 3 ปู่ขุนหาญจัดหนักอย่างคัก ไปฝากไปต้อนเอฟซีต้องแลกกันนะ สามตัวนี่ หมายเลข หมายเลขยะ หมายเลข 0 ครับ หมายเลข 0 ท่านผู้ชม ร่วมกัน 150 150 นี่แหละครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 16 ธันวา ปู่ขุนหาญเพิ่นมอบให้พ่อทองแหล่เป็นโค้งสุดท้าย ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า บัดนี้ปู่จัดหนักสองตัว เอ้ย หมู่เจ้า ครับเนาะ เอา ปู่ขุนหาญครับ บัดที่นี่เอาสองตัวคักๆ ปู่ขุนหาญเคยจัดมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นสามตัวสองตัว ปู่ขุนหาญจัดหนักมาแล้ว เลขธูปผู้นี่ บัดงวดนี้เป็นงวดที่ 5 โอ้ งวดที่ 5 ครับ เอา งวดที่ 5 เป็นตัวตัดสินต่อจากหมายแรก เอา ผมบอกไปแล้วงงไปเลย ที่แรกว่าเป็นรางวัลที่ 1 มันเขย่า เขย่าแล้ว บัดนี้สองตัว อ้าว กู ผมเริ่มครับ เอา เลขท้ายสองตัว บัดนี้งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 หมายล่างของสองตัวแรก เชิญครับท่าน เอา ใส่ตับคือเก่า หมายล่างของสองตัวแรก หมายแรกของสองตัวล่าง หมายเลข นี่ หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 อันนี้หมายเลข 4 คือสองตัวกลาง หมายแรก หมายเลข 4 อ่ะ ปู บัดที่นี่เป็นไม้ตัดสินต่อจากหมายเลข 4 มา เลขท้ายสองตัว ก็หันใกล้ๆ กันละ มีอยู่ 43 แล้วมันไปบนก็ แล้วแต่ผู้สิดึงลงมาล่าง อ่ะ เลขท้ายสองตัวต่อจากหมายเลข 4 มา ตัวตัดสินตัวที่ 2 เอา ปูจัดหนักครับ เอา ปึ๊บ ตัวที่ 2 ตัวตัดสินเป็นเลขท้ายสองตัว ผู้บริหารจัดให้ หมายเลข 6 ครับ ร่วมกัน 46 46 หรือ 49 46 หรือ 49 นี่คือเลขท้ายสองตัวข้างล่างของปู่ขุนหาญหยิบให้มอบโชคลาภให้เอฟซีไปตั้งแต่คนเดิม <coughs> ขออภัยครับ เอาขาน เลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 เป็นปู่ขุนหาญฝากเป็นของขวัญปีใหม่ให้หมู่เจ้าเอฟซีไปตั้งแต่คนเดิม รางวัลที่ 1 เราตีสามตัวที่ 150 150 150 เราเลขสองตัวบ่หัน 46 46 หรือ 49 สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนั้นนั้น จังบ่มีเลยมีเล่ากับเพิ่นนะครับเนาะไป มาที่นี่เต้ ก็บ่มารุ่นเลขธูปนำกันมาบ่ฟังไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวมันสิเป็นคือไอ้เสี่ยวกวน เป็น EP 2บ่ต้องเรียกว่าอย่างไร EP 2นี่ไอ้ล่ะเดี๋ยว มาที่นี่จัดหนักไว้ไว้อย่างคักเลยนะครับเนาะเห็นบ่ ตอนผมมานี่ประตูก็เปิด ผมสิย่างเข้ามาบ่ทันลงจากรถเปิดประตูบ่ทันปิดประตูรถประตูปิด มาที่นี่บ่ทันผมท่วงว่ามีรถเข้ามา ประตูก็ปิดใส่ต้นหน้าต้นตาท่านผู้ชมนี่แหละครับ ผู้เจ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ปู่ขุนหาญนี่ ขันพอต้องแลมานี่เพิ่นบ่ได้สนว่าผู้ใดสิมาเพิ่นบ่อยากอายเด้ จัดเอาแบบนี้คักๆกันน่ะบอก ขี้ดื้อนี่มึงสิว่ากันเนาะครับจะเพิ่นบ่ถือว่าซ้ำต้องแลคนเดิมดอกว่ารู้ได้ว่าได้สนเพิ่นมาข่อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งอันเลขธูปนำกันคักๆกันน่ะปู่ขุนหาญกว่าที่หานี่เอ้ยหมู่เจ้าเนาะครับเนาะมา จะเป็นข่อยบ่อยากพากวะคันพากดอกมัน ข่อยบ่มีคำเว้าดอกคันเป็นปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม เบิ่งคักๆนี่เอา ตั้งหวยไล่ให้ดูเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าพอต้องแลเจ้าเบิ่งเลขธูปก่อนทุกเที่ยได้เลขธูปเด้เจ้ากำลังไปได้ดีเราปรับโหลดครับเดี๋ยวๆมึงดูธูปก่อนเนาะ จังว่ากัน จังมีนี่มีเล่ากันตัวกับหมู่เจ้าแนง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 เบิ่งกันนะข่อยเสียบทางถือบ่มึงฮะนี่ นี่ล่ะเพราะว่าบ่มีหยังเด้อท่านผู้ชม ผมฟังเดี๋ยวเคลียร์หาก่อน เดี๋ยวก่อนเคลียร์หานำกันก่อน ว่าผมเสียบผิดบ่จังได๋ผมนึกบอกว่าเอ๊ะธูปตัวนี้คือบ่มีอันหูปมีบ่หยังมีบ่หยังพอนะมันก็มีอยู่นั่นม้วนแรกอยู่นั่น รวมแล้วเอ้า973 973ท่านผู้ชม เมื่อไอ้แม็กอยู่นั่นน่ะนั่น แม่นบ่ แม่นอยู่ นี่ละเอาด้านแม่งนี่ละแม่นบ่973นี่ตัวนี่นะครับผู้ชม973 973นี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์มอบให้ ช่องพอต้องแลคนเดิมกับหมู่เจ้าเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 เอ้ยบ่คักมาเนี่ยถึง963โอ้97 973 973หรือ673 973หรือ673นี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 <laughs> จัดหนักครับปู่ ปู่เจ้าข่อยบ่อยากพากแล้วครับเนาะเอ้า ให้ผู้เจ้าระลึกถึงปู่ขุนหาญจักวางจักข้าวก่อนสิล่าทานี่แล้วข่อยก็ดังพระเพียบอย่างดีเหมือนตัวเอ้า ครับ ให้ผู้เจ้าเอาอย่างที่เนาะ หนึ่งสองสามเอา ต้องกินตัวอย่างมาหาเพิ่นครับเรื่องทูกกับเบิ้งแล้วล่ะ ปู่ให้เพิ่นส่งกิจส่งหยังมา เพิ่นอยู่ไสก็อยู่ในโลกนี้ก็ส่งฮอดส่งถึงเพิ่นไปขอบฟอกขอบฝันรู้จังไดก็ได้ให้เพิ่นได้โชคลาภใหญ่กับปู่ขุนหาญนะครับนะหนึ่งสองสามบอกว่าให้เงียบเจ้ายังเว้าอยู่แม่นอยู่ข่อยลืมหนึ่งสองสามเอาไหมเอา พอ เอาพอหอมปากหอมคอ นี่แหละครับ ของดีมีน้อย มา ลงแล้วเจ้ามาที่นี่ ลา เอา เดี๋ยวก่อน ตั้งสติก่อน ไปหาบหาบเซาอยู่นี่ เซาหาบหาบ แม่นอยู่ เอา ปู่ขุนหาญครับ มื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณปู่ย้อนหลังหรือล่วงหน้า ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาตลอดนะครับเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่ 5 ของปู่ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่คนเดิม มาหาปู่นะครับเนาะ ให้เพิ่นได้คักๆ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 นี่นะครับ ปู่ขุนหาญก็มอบกระจัดให้เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกก็ได้ผู้เบิ่งชม ผู้เบิ่งติดตาม เบิ่งกันเนาะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม สิได้โชคได้ลาภใหญ่กับปู่ขุนหาญ คันผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ติ ระวังเด้อหมู่เจ้าพลาดเด้อ พลาดเป็นเศรษฐีใหม่เด้อ กดเด้อนะครับเนาะ ปู่ขุนหาญเพิ่นเบิ่งอยู่เด้ว่า เอาให้แต่ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ให้บักทองแหล่มัน ครับ ฟังไปดีนะครับนะ เอา ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เอาเท่านี้นะครับ ผมมาขอโชคขอลาภเป็นโค้งสุดท้าย มอบให้หมู่เจ้าไปฝากไปต้อนคักๆ แล้ว ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ เสียสละเวลามาชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิลาหมู่เจ้าไปพักผ่อน ไปหลับไปนอน ไปหากินข้าวแลง จั่งใดก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ ให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ ทั้งไปทั้งกลับ เว้านัวหัวม่วน กลับบ้านปีใหม่ เงินเต็มกระเป๋า มื้อนี้คนนะ เอา ให้หมู่เจ้าก็นอนหลับฝันดีคือเก่านะ กินข้าวแซ่บนอนหลับ พอ บ่มีคำสิเว้า สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ไป พ่อใหญ่นี่ ครับ ครับ ครับ